อุ๊ย เบส รักวนี โพสต์ภาพคู่น้องชายพร้อมแคปชั่นใครมีแฟนก่อนแพ้ ก่อนปล่อยคลิปบอกแพ้วันนี้เลย ยกให้เป็นสาวสวยสายสตรองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกหนึ่งคำนายสำหรับเบส รักวนี เพราะในปี หกหก เธอเจอมรสุมหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือความรัก แต่ล่าสุดสาวเบสควงน้องชายอย่าง โบ๊ทคำสิงห์ ไปเที่ยวพักผ่อนรับลมหนาวไกลถึงเกาหลี อีกทั้งเจ้าตัวยังไม่ลืมที่จะอวยพรปีใหม่แฟนๆว่า Happy New Year นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบส ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังทุกเรื่องปีนี้ยิ้มให้กันเยอะๆนะคะ หนูก็จะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดไปและขอให้เรื่องดีๆเข้ามาหาหนูและทุกๆคน แถมสาวเบสยังได้โพสต์ภาพคู่น้องชายพร้อมแคปชั่นว่า ปีนี้ใครมีแฟนก่อนแพ้ พร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของโบ๊ท ต่อมาในติ๊กต็อกของเบสได้มีการโพสต์คลิปที่ถ่ายคู่น้องชาย งานนี้ทำเอาฮือฮา เพราะเป็นคำโยงมาจากแคปชั่นในอินสตาแกรม โดยด้านโบ๊ทบอกเบสว่าระวังแพ้นะ ที่บอกว่าใครมีแฟนก่อนแพ้ด้านสาวเบสก็ได้พูดว่างั้นแพ้วันนี้เลย